สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวปั๊มน้ำนะครับจากบริษัทธีรวัฒน์เครื่องอัดลมนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ Mirano โมเดล PS150 BIT ครับ ตัวนี้เป็นท่อขนาด1นิ้วนะครับเข้า1นิ้วออก1นิ้วครับ มอเตอร์ขนาด400วัตต์ครับ ปริมาณน้ำ34ลิตรต่อนาที ระยะส่งสูง33เมตรครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสาธิตการใช้งานกันเลยนะครับ นี่คือปั๊ม Mirano นะครับโมเดล PS150 BIT ครับ เดี๋ยวเรามาดูการสาธิตการต่อใช้งานกันนะครับ ตรงนี้เป็นตัวใบพัดทองเหลืองนะครับจะอยู่ด้านในเครื่องครับตรงนี้จะเป็นตัวท่อน้ำเข้าครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัวท่อน้ำออก และใกล้ๆกันจะเป็นจุกเติมน้ำนะครับสำหรับล่อน้ำเติมน้ำใช้งานครั้งแรกครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูแรงดันน้ำกันนะครับ ก๊อกแรกครับ แรงมากเลยนะครับอันนี้ก๊อกที่2ครับแรงดันคงที่ครับน้ำแรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเสียงเครื่องจะเงียบขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองเปิดจากก๊อกแรกก่อนนะครับ เปิดก๊อกที่2นะครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตเครื่องปั๊มน้ำ Mirano โมเดล PS150 BIT นะครับขอบคุณครับ